เจอคนหลอกลวงควรทำบุญยังไง อาตมา ถ้าเราไม่ได้ปรารถนาอะไรนะ เจอคนหลอกลวงควรทำบุญอย่างนี้เรารู้ว่าเขาหลอกเราจะไปทำทำไมใช่ไหม หรือเราเต็มใจจะให้เขาหลอก <laughs> เรารู้ว่าเขาหลอกเราก็ไม่ทำแล้วเนาะ แต่ ถ้าเราได้ทำไปแล้วเราควรวางใจไงวางใจละความตระหนี่ ไม่ต้องไปเอาอานิสงส์อะไรหรอกละความตระหนี่อย่างเดียว โอ้เราเลยสละความตระหนี่แล้ว ได้สละละความตระหนี่แล้ว แต่ถ้าเราเลือกได้เราก็คงเลือกนะ รู้ว่าเขาหลอกก็อย่าไปทำ แต่ถ้าเราเลือกได้เราก็ต้องเลือกพระพุทธเจ้าท่านให้เลือก เลือกเนื้อนาบุญ เลือกในที่ที่เรา